สาม วิธีในการรักษาตากุ้งยิง เนื่องจากว่าโรคตากุ้งยิงเนี่ยเป็นโรคที่เกิดการอักเสบของต่อมไขมันที่เปลือกตาจริงไหมคะ ทีนี้การอักเสบเนี่ยมันมีตากุ้งยิงเนี่ยมีอยู่สามระยะด้วยกัน ระยะแรกก็คือเป็นระยะของเกิดรอยแดง หรือว่าเป็นต่อมไขมันเกิดการอักเสบนะคะ ระยะที่สองเกิดเริ่มเป็นตุ่มเหมือนเม็ดข้าวสารเล็กๆแล้วนะคะ ระยะที่สามก็คือเป็นระยะที่มีหนองมีการติดเชื้อแล้ว มีการอักเสบแล้วนะคะ จะแนะนำแบบนี้นะคะ วิธีการรักษาถ้าเป็นระยะที่หนึ่งและก็ระยะที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือวิธีแรกก็คือประคบอุ่นค่ะ การประคบอุ่นหาถุงน้ำร้อนแบบนี้นะคะ อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศานะคะ ประคบอุ่นเช้าแล้วก็เย็นนะคะ จากนั้นก็คือหยอดน้ำตาเทียมนะคะ หยอดน้ำตาเทียมช่วยทำให้หล่อลื่นลูกตา และที่สำคัญนะคะ ห้ามขยี้ตาเด็ดขาดนะคะ วิธีที่สามก็คือว่าให้ทานยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดคุณแพ้ยาห้ามทานยาควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทานยาทุกครั้งค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหมอเรน่าไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ หากว่าเห็นเป็นประโยชน์กดแชร์ได้เลยจ้า